สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักรายเดือนค่ะ ซึ่งก็จะให้ผลในช่วงสิงหาทั้งเดือน การทำนายเป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ไพ่อาจจะเกิดขึ้นสลับกันด้วยนะคะ อะไรที่เป็นวิธีการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหานะคะ สามารถเอาไปใช้ได้เลยไม่เสียหาย แต่อย่านำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆ ในเรื่องความรักนะคะต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มนะคะ หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยค่ะ ส้มฝากกด Subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยนะคะ สำหรับชาวพฤษภเนี่ย ดาวศุกร์เนี่ยวนเวียนนะคะ อยู่ในเรือนพันธุและสหัชชะ สหัชชะเนี่ยจะอยู่ในช่วงปลายเดือน สิงหา เพราะฉะนั้นความรักเนี่ยจะเกี่ยวเนื่องกับเพื่อนฝูงและญาติพี่น้องตลอดเลย ความรักไม่ใช่เรื่องของคนสองคนอย่างแท้จริง <laughs> บอกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังอารมณ์ค่ะ ระวังอารมณ์ที่จะเอาใจไปใส่กับบุคคลรอบข้างที่ไม่ใช่คนรักคู่ครอง แล้วเอามาเป็นอารมณ์กับคนรักคู่ครองอันนี้สำคัญมากๆนะ ต้องใจเย็นๆนะคะ บางทีมันก็อาจจะมีคนรอบตัวคนใกล้ชิดเนี่ย เข้ามามีอิทธิพลบงการหรืออะไรต่างๆ อย่าให้เขามามีอิทธิพลนะคะ แล้วเราก็ต้องดูแลใจของคนที่อยู่กับเราให้ดีนะ อย่าไปพานใส่อ่ะ อาจจะต้องเข้าใจว่าบางคนก็อยู่ในสถานะคนกลางนะคะ สำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ อาจจะมีพ่อแม่แนะนำคนรักมาให้ หรือว่าเพื่อนฝูงแนะนำคนรักมาให้ บางคนก็อาจจะได้เพื่อนเป็นแฟนก็ได้นะคะ หรืออยู่ในสถานะกึ่งเพื่อนกึ่งแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้อาจจะยังต้องระมัดระวังความสัมพันธ์ใหม่ที่เข้ามา แม้ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่พ่อแม่หามาให้หรือว่าเพื่อนแนะนำให้ แต่เราต้องพิจารณาด้วยตัวเองด้วยนะ ว่าเขาบริสุทธิ์ใจกับเราจริงๆหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันมีในเรื่องของดาวที่ไม่ถูกกันและดาวคู่ลุ่มหลงเข้ามาอยู่กับดาวศุกร์ด้วยนะคะ มาดู ไพ่กันบ้างนะคะ เริ่มจากคนมีคู่ทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัดชัดเจนและไม่ชัดเจน มีคนที่คบหรือคุยกันมามากกว่า 6 เดือนขึ้นไปนะคะ ถือว่ามีคู่มาดูรวมกันตรงนี้ค่ะ Ten of Wands นะคะ 10 ไม้เท้า มันเหนื่อย มันเหนื่อยจริงๆ เหนื่อยทั้งงาน เหนื่อยทั้งใจ <laughs> เข้าใจเลย เหนื่อยทั้งงาน เหนื่อยทั้งใจ มันเหนื่อยใจ มันทุ่มเท แต่ถามว่าไหวไหม ยังไหว นะคะ ไหวแบบ เหนื่อยใจเหนื่อยกายนะ Ten of Swords หัวกลับนะคะตัดไม่ได้ ตัดไม่ได้ขายไม่ขาด นะคะบางทีอยากจะตัดเนี่ยเบื่อความรักเหลือเกินมันเหนื่อย มันเหนื่อยเพราะอะไรมันเหนื่อยเพราะเรารักเอง นะคะ Nine of Cups หัวกลับ เวลารักใครเนี่ยรักเต็มที่ ใจกว้างให้หมดใจมันไม่มีตรงกลางเพราะอะไร ชาวพฤษภรู้ว่าอะไรควรทำเราควรรักแค่ไหนแต่ชาวพฤษภเป็นชาวธาตุดินนะ มันจะมีความแบบยึดติดอะ <laughs> ด้วยความที่เป็นธาตุดินธาตุแข็งอะมันเวลาเรารักใครบางทีมันแอบยึดติดโดยที่ไม่รู้ตัวบางทีเราบอกไว้แล้วนะว่ารักพอดีนะเตือนตัวเองเอาไว้ แต่พอไปถึงมันถลำอะ มันรักเขาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ มันรักเขามากนะรักใครก็ทุ่มให้นะ ทั้งหมดอะทั้งเงินทั้งใจนะคะ Eight of Cups นะคะอยากอยู่ใกล้ๆเวลารักใครเนี่ยอยากอยู่ใกล้ๆอยากอยู่ใกล้ชิดอยู่ไกลแค่ไหนก็จะเข้ามาอยู่ใกล้ บางทีอะ คนที่เขาเป็นคนรักเราอะ บางทีเขาอึดอัดนะ <laughs> เราเองก็น่าจะรู้นะรู้แหละนะคะแปดถ้วยหัวกลับแต่บางที มันใกล้ไปเหมือนไฟอะความรักอะ ใกล้ไปบีบไปมันก็สร้างความอึดอัดอะนะคะห่างเกินไปมันก็ไม่ดีอีกนะคะบางทีเราก็คิดว่าเราจะนิ่งนะ King of Cups นะคะ บางทีเราคิดว่าเราอาจจะนิ่งๆบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็อึดอัดใจเหมือนกันเพราะอะไร เวลาเรากลับมารักตัวเองหรือนิ่งๆอ่ะเหมือนพยายามคาดหวังกับคนรักให้น้อยลงอ่ะ Eight of Swords เราอึดอัดใจเองแล้วบางทีเราอึดอัดใจที่ว่าเราอาจจะ อ่อนไหว กับสภาวะรอบข้างแทนที่จะมาโฟกัสที่การ treat ตัวเองแต่เรากลับกลายเป็นหาความรักข้างนอก ทำให้ความสัมพันธ์อื่นเข้ามาแทรกได้เงี้ยมันก็อึดอัดนะเพราะฉะนั้น <laughs> อาจจะต้องทำอย่างที่คิดให้ได้ ในเรื่องของความตรงกลางอะ ในเรื่องของความตรงกลางเนาะ นะคะอาจจะมันอึดอัดเพราะใจตัวเองนี่แหละ คือรู้หมด ถ้าทำได้ก็คงจะดี แต่มันทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นให้กลับมารักตัวเองแบบ อย่าหวั่นไหวกับสิ่งที่แทรกเข้ามาเนาะ คาดหวังกับคนรักให้น้อยลง นะคะ บางทีมันมีเรื่องความสัมพันธ์เก่าด้วยเนาะอาจจะเป็นทางเราหรือทางเขาก็ได้แบบนี้ค่ะที่มีเข้ามานะคะ แต่สำคัญส้มมองว่า ความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะยังไปกันได้อยู่ ยังไปกันได้อยู่โดยเฉพาะตัวชาวพฤษภเอง ก็ไม่น่าจะคิดที่จะเลิกหรอกนะคะ ในเรื่องของผู้มีอิทธิพลนะคะ Three of Wands นะคะอันนี้ไพ่สามไม้เท้าหัวกลับ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ถ้าคุณอยู่ในสภาวะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน หรือเพิ่งคบเพิ่งคุยกันยังไม่รู้อะไรแน่ชัดเนี่ย เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีความสัมพันธ์กับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ดูให้ดีนะ ต้องระวังการไปพัวพันกับคนมีเจ้าของชาวธาตุไฟนะ เพราะว่าเหมือนกับว่าเขาจะไม่มีอนาคต ที่คุณสามารถคาดหวังได้ให้กับคุณเลย เขาไม่มีอนาคตไกลๆยาวๆให้คุณนะดูให้ดีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคู่ครองกันแล้วนะคะ ชาวธาตุไฟค่อนข้างจะกังวล มีความกังวลว่าอนาคตจะเป็นยังไง เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปไหม เพราะว่าความสัมพันธ์ในช่วงนี้แลมันแบบ แลมันจะมี toxic ค่อนข้างเยอะ Ten of Cups หัวกลับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก พูดได้ง่าย ถ้าคุณไหวไปชาวธาตุน้ำไหวกลับทันทีเลย อลังการ อีกคนนึงอ่ะ เป็นน้ำมันอีกคนนึงอ่ะเป็นไฟเลยอลังการ เพราะฉะนั้นอย่าไปทำตามนะ เราสามารถทะลุไพ่หรือไม่ทำตามไพ่ได้นะคะ นะ ถ้าเราเย็นได้ก่อนขอให้เย็นนะคะ ขอให้เป็นน้ำนะคะ ดับไฟไว้ก่อนเลย เพราะว่าเขาไหวง่ายมาก เขาจะไหวตามคุณน่ะ ถ้าคุณอ่อนไหวหรืออารมณ์ไม่ดีเขาจะเป็นตามคุณเลยนะ เพราะว่าชาวธาตุน้ำอ่ะอยู่ในภาชนะใดก็เป็นแบบนั้น จริงไหมน้ำอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอ่ะ เป็นผู้นำในการที่จะทำให้เขาใจเย็นๆ เขาก็จะเย็นตามคุณนะ Six of Crystal นะคะ หัวกลับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน ส้มมองว่าเขาเป็นคนที่ อาจจะมีเรื่องของการแย่งชิงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ได้นะ เขาเป็นคนที่ชอบเป็นจุดสนใจ เป็นคนที่มีคนให้ความสนใจอะ หรือชอบให้คนมาแย่งเขาอะก็ได้ ยื้อแย่งหรือเป็นคนสำคัญอะไรอย่างเงี้ยเขาชอบ เพราะฉะนั้นการที่เราจะอยู่กับคนแบบนี้เราต้องคิดว่าเราไหวเปล่าวะ ที่จะต้องมาคอยสู้รบปรบมือกับคนอื่น เพื่อให้เขาพอใจอะ เพื่อให้เขารู้สึกว่าเขามีค่า มันใช่เรื่องไหมอะไรอย่างเงี้ย มาดูกันถ้าเกิดว่าไม่ขึ้นราศีคนของคุณมาดูตรงนี้ได้ทุกราศีมาขยายความด้วย ผู้ที่มีอิทธิพลกับชาวพฤษภนะคะ ในกรณีแรกนะคะส้มมองว่า เวลาที่เขาเป็นกังวล เวลาที่มันมีปัญหา เขารู้สึกว่า มันมีได้สองอย่าง เวลาที่เขารู้สึกกังวลใจ เวลามันมีปัญหากัน เถียงกันอะไรกัน ทะเลาะกัน หรือไม่เข้าใจกันน่ะ หรือมันเกิดเรื่องราวแบบคนรอบข้างอะ สภาวะครอบครัวรอบข้างที่มันไม่โอเคกันนะ ส้มจะบอกว่า เขาจะพยายาม ยื้อคุณไว้นะ เขาจะไม่ให้คุณไปไหน ก็น่าจะเป็นอาการหึงอะ นะคะ พยายามยื้อคุณไว้เวลาที่เขารู้ว่ามันมีปัญหา เพราะว่าเขากังวล เขา ก็อยากมีคุณในชีวิตอะ เป็นกังวลมากว่าจะไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้อยากเสียคุณไปนะคะ ในอีกกรณีหนึ่งนะคะ คือการที่เขาแบบ กังวลในความสัมพันธ์เช่นกัน แต่เวลาทะเลาะกันบางทีเขารู้สึกหันเหใจว่าเขาอยากมีตัวตนในสายตาคนอื่น เพราะเวลาทะเลาะกันน่ะ แลดูเหมือนเขาไม่มีตัวตนในสายตาคุณเลยอะ แลดูเหมือนเขาไม่มีค่าเลย แต่เวลาอยู่กับคนอื่นน่ะ คนใกล้ชิดเขาที่ไม่ใช่คุณนะ บางทีเขารู้สึกว่าเขามีค่า มันก็อาจจะมีการหันเหใจ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องแบบ เวลาทะเลาะกันก็อย่าลดคุณค่ากันนะเนาะ ในอีกกรณีหนึ่งนะคะ คือการที่ตัวเขาเองเนี่ยไม่ซื่อกับคุณก็คือมีเจ้าของแล้วเลย แล้วทำให้คุณต้องไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่จะต้องแย่งชิง อันเนี้ยไม่ควรเข้าไปเลยนะ นะคะ ในเรื่องของ คนโสดนะคะ โสดสนิท โสดสนิทระวังชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนมีแฟนแล้วเข้ามา ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน เป็นความสัมพันธ์ที่จะต้องยื้อแย่งอาจจะเป็นคนฮอตเข้ามานะคะ มีชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ นะ อันนี้เป็นสายเปย์เข้ามานะคะ แบบใจดี สายเปย์นะคะ ก็ดูว่าชอบไหม แต่ส้มมีความรู้สึกบางอย่างว่าคนโสดชาวพฤษภงานเยอะช่วงเนี้ย แล้วคุณนะคิดว่าบางทีคิดถึงคนคุยเก่าๆก็มี แต่ในบางคนก็รู้สึกว่าถ้าเรามีความรักบางทีเราก็ไม่ชอบตัวเอง เพราะเวลารักใครเราทุ่มเทมากๆ จนบางทีตัวเราเจ็บเอง เพราะว่าเขาให้เราไม่เหมือนที่เราให้เขา เราชอบเปรียบเทียบอยู่เป็นประจำ นะคะ อาจจะค่อนข้างอึดอัดใจนิดนึงเนาะ นะคะ <laughs> ประมาณนี้ ในส่วนของ คนโสดที่มีคนเก่านะคะ โสดที่มีคนเก่าเนี่ยมองว่า มีชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันอาจจะกลับมายื้อแย่งเวลาที่คุณมีเสน่ห์ ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลแค่คิดถึงนะคะ แต่ไม่ได้กลับ ถ้าจะมีเข้ามาเหรอ จริงๆส้มมองว่าค่อนข้างน้อย อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ที่สุดนะ อาจจะมีเข้ามา แต่ก็ จำนวนน้อยต้องบอกแบบนี้ ส่วนใหญ่จะนิ่งๆกันเพราะว่า ส้มมองว่าคนเก่าๆไม่กล้าเข้ามา เพราะว่าก็รู้ดีว่าช่วงเนี้ย ชาวพฤษภค่อนข้างที่จะเครียดๆ แล้วก็เขาดูสภาวะทางอารมณ์ จากสื่อต่างๆที่มีคุณอยู่นะ อาจจะเป็นอะไรก็ตามอะนะคะ IG Facebook อะไรก็ตามนะคะ พอเขามองแล้วเขารู้สึกว่า เอ้ยมันกลับตอนนี้คงไม่โอเคอะ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เหมือน รอจังหวะเวลา แต่คงจะไม่ใช่ช่วงนี้ที่มีคนเก่ากลับมา <laughs> เพราะว่าเขาดูว่าชาวพฤษภช่วงนี้อาจจะแบบอึดอัดหรือเครียดๆอะไรบางอย่างนะคะ ในส่วนของคนโสดที่มีคนคบหรือคุยไม่ถึง6เดือนนะ มันคุยกันมันก็มีงานเยอะไปด้วยเราก็ต้องการคนที่ค่อนข้างเข้าใจแต่ว่าเราก็ไม่ได้อยากเลิกกับคนที่คุยกับเราหรอกนะ แต่เรารู้สึกว่าเราอยากเข้าไปใกล้ๆเขามันอาจจะมีการแบบ ย้ายที่ทำงานย้ายที่อยู่เข้าไปใกล้กันอยู่ด้วยกันมีนะคะ แต่ว่า พอเข้าไปอยู่ด้วยกันแล้วมันอาจจะรู้สึกมีอึดอัดใจบ้างเนื่องจากว่ามันอาจจะมีการที่จะต้องปรับตัวนะ ประมาณนี้นะคะ ในเรื่องของการคุยกันในบางคนอาจจะมีการรู้ถึงความสัมพันธ์เดิมความสัมพันธ์เก่านะคะก็ให้ระมัดระวังกับคนที่คุยเนาะก่อนจะโยกย้ายไปอยู่ด้วยอะไรต่างๆก็ดูให้ดีโดยเฉพาะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูชาวธาตุดินมังกรพฤษภการดูด้วยว่าเขามีเราคนเดียวจริงหรือเปล่านะคะ แล้วก็มาดูไพ่ Shadow Scape Tarot วิธีการวางตัวที่ดี The Chariot หัวกลับค่ะเอาง่ายๆเลยก็คือว่าลดอีโก้เลยเนาะ นะคะ ช่วงนี้ส้มมองว่า ชาวพฤษภอะนะคะสำหรับคนที่มีคู่ก็ลดอีโก้แหละค่ะ นะคะ เราอาจจะต้องยอมเย็นก่อนเพื่อให้ความสัมพันธ์มันไปได้ถ้าเรายังอยากอยู่กับเขาอะ ก็อาจจะต้องลดกัน ถ้าเราลดเขาก็ลดนะ เพราะส้มมองว่าชาวพฤษภหลายคนเป็นผู้นำในเรื่องความสัมพันธ์ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศใดก็ตาม นะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณลดส้มเชื่อว่าแฟนคุณจะทำตามคุณนะคะแล้วก็ในเรื่องของคนโสดนะคะให้ระมัดระวังคนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนไกลหรือชาวต่างชาติหรือคนที่ดูดีมากๆแต่มันแลดูเหมือนไม่ค่อยบริสุทธิ์ใจสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นดูให้ดีนะคะ คือส้มต้องบอกว่าทุกชาติคนทุกชาติทุกภาษา ก็มีสิทธิ์ที่จะมีทั้งคนดีและคนที่ต้องระวังเหมือนกันนะคะ ในเรื่องของ ไพ่ Oracle นางฟ้านะ เห็นอะไรแนะนำอะไรบ้าง นะคะ ใบแรกคือ your calling นะคะ สิ่งที่ใจคุณเรียกร้องอะนะคะส้มมองว่าคือสิ่งที่คุณจะต้องตัดสินใจอะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่า ตัดสินใจไปแล้วแล้วมันเกิดผลยังไงเราก็รับได้เพราะฉะนั้นก่อนที่จะตัดสินใจในเรื่องใดอะ คุณต้องคิดถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นกับตัวเองและคนรอบข้างด้วย ต้องคิดล่วงหน้าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วเราจะรับผลนั้นได้ไหมเพราะคนที่ต้องรับผลของการกระทำทุกอย่างก็คือตัวคุณเองแต่ก็เลือกทางที่เรารู้สึกว่าเราเลือกแล้วเราจะเสียใจน้อยที่สุดอะนะคะ Angel of Wealth นะคะส้มมองว่าหลายคู่อะ ที่เป็นคนรักคู่ครองกันน่ะเป็นคู่รักพารวยมากๆเลยนะ คืออยู่ด้วยกันนะส่งเสริมกันในเรื่องการเงินเนี่ยมันมีการเปย์กันเนี่ยมันมีไพ่ถ้วยขึ้นมามันมีการเปย์กันมันมีการแบบเอาใจใส่ นะคะ ขออะไรก็ได้อะพูดดีๆเนี่ยขออะไรก็ได้กันเนี่ยให้กันแบบต่างคนต่างเปย์แหละ นะคะช่วยเหลือเกื้อกูลก่อร่างสร้างตัวกันดี แต่ถ้าเกิดมันมีเรื่องบางเรื่องที่อาจจะไม่เข้าใจกันบ้าง ก็อาจจะต้องคิดดีๆอ่ะ ว่าเฮ้ยเราจะใช้แค่เรื่องอารมณ์ <laughs> ในการที่จะไม่ไปต่อกันจริงเหรออะไรอย่างเงี้ย คิดดูดีๆนะเพราะว่าจริงๆเรื่องปากท้องคนที่จะเข้ามาแล้วไม่เอาเปรียบแล้วส่งเสริมกันในเรื่องเงินจริงๆมันก็หายากนะเพราะฉะนั้นให้คิดดีๆ <laughs> นะสำหรับคนที่เป็นโสดอาจจะมีสายเปย์เข้ามาแต่ก็ต้องดูด้วยค่ะ ว่า เขาเป็นคนที่ดีในเรื่อง support แล้วเขาเป็นคนดีในเรื่องความรักไหม เป็นโสดหรือเปล่า เพราะถ้าเกิด support ดีแต่ไม่ได้เป็นโสดก็แสดงว่าไม่ใช่คนดีในเรื่องความรักไม่ควรเลือกค่ะนะคะ มันอยู่เหนือทุกข้ออ้างอะค่ะถ้าไม่โสดนะ take charge นะคะควบคุมตัวเองคนมีคู่ควบคุมอารมณ์ <laughs> คนมีคู่ควบคุมอารมณ์เลยนะสำหรับคนโสดนะคะควบคุม ตัวเองในเรื่องของการที่เวลามีคนเข้ามาใหม่ๆ ค่อยๆพิจารณา นะคะใจเย็นๆใจเย็นๆ เข้าใจไว้เวลารักใครก็รักแบบสุดริมทิ่มประตูเลยแต่ว่า พยายามเนาะพยายามที่จะศึกษาหาข้อมูลอะไรต่างๆให้รอบคอบ ควบคุมตัวเองในเรื่องนี้ให้ดีนะคะดูให้รอบคอบแล้วค่อยตัดสินใจจะได้ไม่เสียเวลาเปล่านะคะ ขอบคุณชาวพฤษภขอให้ชาวพฤษภมีความโชคดีในเรื่องความรักทุกคนสุขภาพแข็งแรงไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ